โอเคนะผมต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมสวัสดีครับก็วันนี้ครับอยู่กับผม Funny ch นะครับผม ก็วันนี้ครับอยู่กับผมตัวละครที่มีชื่อว่า Lauriel นะครับผม แต่ว่าตอนนี้นะฮะ คือแบบ เราแตกไปหนึ่งตัวแล้วนะครับผมโอ้โห บอกเลยนะครับผมว่าใครที่ถามว่าลอเรียลนะครับ patch นี้ยังเล่นได้หรือไม่นะครับผม ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมและจะรู้เลยนะฮะว่ามันจะเล่นได้หรือไม่นะครับผม
Nope.
อ่าครับผมคุณผู้ชมช่วงนี้นะฮะผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะผมเพราะว่าติดกับเอ่อการต้อง อ่านหนังสือสอบหนึ่งอ่านหนังสือสอบหรือว่าเคลียร์งานนะครับผมงานเยอะมากครับผมตอนนี้ผมพยายามเคลียร์งานอยู่นะฮะ โอเคมาจังหวะนี้มาเลยล่างเรามาบวกกันครับผม ulti เข้าไปครับผมเอาดิเจ้าละตัวละหนึ่ง kill แล้วล่ะอุ้ยโอ้โหแรงเกินแรงเกินได้มาหนึ่ง kill ไม่ไม่บัตมาคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยสวยเกือบตาย สวยแวนสวยโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยได้คิโอ โดนลาดไปหนึ่งดอกนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับผมแบ่งปันกันนะฮะ มามา อุ้ยตอนนี้อือหือ วูแวนเกือบได้เอาแล้ววีร่าห้าวมากครับคุณผู้ชมตอนนี้เราจะเอาวีร่าได้นะผมเอาดิ นี่นี่เลยคือตัวที่เข้ามาคิวโอ้โหโดนลาดอีกแล้ววีร่าเขาเป็นคนคิวผมตอนต้นเกมนะผมโอเคลอเรียล patch นี้นะผมบอกเลยนะฮะว่ามันเล่นยากจริงๆนะผมใครที่จะนำไปไต่ rank นะผมว่าอย่าอย่านำไปดีกว่านะฮะเพราะว่าโอกาสแพ้มันมีมากเลยนะผมเพราะว่ามัน
Nope.
มันเล่นยากไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่เล่นยากเลยคือแบบ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับผมคือแบบเมื่อก่อนสมัยนี้อะคือแบบตัวละครมันจะ stun เยอะมากนะผมเออมันจะมีตัว stun มาหรือว่า skill แบบ ออกซีซีก็กันลำบากครับผมคือแบบมันสมัยนี้มันเล่นยากจริงๆนะผมสำหรับลอเรียลนะครับผม ถ้าเป็นเหมือนสมัยก่อนนะผมกด ulti ทีนึงคือแบบสามารถเก็บง่าห้าได้ห้าตัวได้แบบชิวๆเลยนะผมสำหรับตัวของลอเรียลนะผมโอเคมา เข้าในเรื่องกันนะผมโอเคมาเดี๋ยวเราจะไปดันเลนกลางครับเรียบร้อยโอ้โหเกือบเกือบลาดป้อมได้ครับผมโอเคไม่เป็นไรนะฮะ ตอนนี้ผมก็เคลียร์ creep ไปเรื่อยๆครับผู้ชม ชิวๆไปนะผมเฮ้ยบัตมาเอาแล้วเรียบร้อยแวนแวนแวนตายไหม แวน ขอโทษนะผมโอเคแวนไม่ตายนะฮะแต่ว่าอุ้มบัตตายแทนเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแวนเราครับผมมาดิป้องกันให้เอาดิแวนหนีไปโอเค แวนเรารอดไปได้นะครับคุณผู้ชม จังหวะนี้ฝั่งเรานะผม carry สองตัวนะฮะ มันอาจจะเล่นยากสักหน่อยนะผม carry สองตัวนะครับผมเมื่อกี้นี่ผมเกือบจะได้ตัวอื่นมาแล้วครับผมแล้วก็เลยหยิบลอเรียลมารีวิวให้คุณผู้ชมดูดีกว่านะฮะว่ามันจะเล่นได้ไหมนะเป็นนี้เอาดิทาร่าเอาดิ โออาดูอินมาเพื่อนไม่เทเราโอเทเราตายไปเลยนะผม หมดครับผมจังหวะนี้หมดเอาดีบัตสวยบัตไหลสวยเอาอาดูอินตัว อาดูอินอีกสักตัวโอ้โหปล่อยเขาหนีไปได้โอ้เราจะโดนหัวใจอีก หัวใจนี่เป็น skill ที่น่ารำคาญมากนะผมของเอ่อวีร่านะผมเอาแล้วแวนดันชิวมากฝั่งเขา เอ้ยเอ้ยบัตไปกันหน่อยโอเคสวยครับผม แวนมันจะดันป้อมอย่างเดียวเลย เอาแล้วผมจะมาเลนล่างทำไมเนี่ยลืมดูเลนกลางเลยโอเคมาเดี๋ยวกลับไปดูเลนกลางก่อนนะครับผม โอ้ไม่คือแบบไปปั่นฝั่งเขาไม่ได้เลยนะครับผมลอเรียลนะผมมันนำมาเล่นได้นะผมแต่ว่าต้องมีเพื่อนมาคอยกันสักนิดนึงนะฮะต้องเล่นมากับเพื่อนดีกว่านะผมผมว่าจะนำไปโซโล่แต่ rank นี่คือแบบ ลำบากนะฮะ อย่าดีกว่านะผมเอาเอาง่ายๆคือแบบอย่าอย่าดีกว่านะฮะลำบากจริงๆนะผม mage ตัวอื่นก็ยังเก่งเยอะนะผมไม่จะเป็นเรสหรือว่าซาต้านะผมเป็นตัวที่เก่งทั้งนั้นเลยนะฮะเก่งกว่าลอเรียลเยอะเลยนะผม มา เอาดิแต่ไม่แน่นะผมอนาคต จี เอ็ม อาจจะปรับใหม่ก็ได้นะฮะลอเรียลอาจจะเก่งกลับมาเป็นตัว meta อีกหนึ่งตัวเลยนะผมอนาคตนะครับต้องรอกันนะครับผมเผื่อ จี เอ็ม อาจจะปรับเอ้ย แล้วมาแล้วโอ้โหมันจะเอาผมไม่ได้เลยนะผมวีร่านี่หืม เอาดิ ต้องร้อยบัตไปไหลสักหน่อยอ่ะน่ารำคาญมากครับผมผู้ชม มันเข้ามาแบบนี้โอ้โห เอาดิเอาวีร่าหน่อยเพื่อนใครก็ได้เปิดวีร่าให้ผมหน่อยผมผมรู้สึกชักจะรำคาญแล้วดิปั่นมากๆเลยนะผมสำหรับ skill หัวใจของเขานะฮะ โอเคไม่เป็นไรนะผม มาตอนนี้เขาไปเลนบนแล้วนะผมผมก็เคลียร์ creep ต่อไปนะฮะ ตอนนี้เกมเราก็ไม่ได้ได้กว่าฝั่งเขาอยู่นะผมแต่ว่าตัวละครของผมได้ฝั่งเขาเยอะนะฮะ อย่างเช่นผมนะผมลอเรียลนะฮะได้ฝั่งเขาเยอะมากเลยนะผมจับมาคือแบบตานี้ผมนำมาลง rank ด้วยดิแต่ดีนะผมที่มันเป็นแค่ rank Platinum นะครับผมมันไม่เอ่อ rank สูงๆนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะผมมา เพื่อคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้คุณผู้ชมดูเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นหนูทดลองให้คุณผู้ชมเองนะฮะโอเคมา มาดิจังหวะนี้เอาดิเลนเลนบนต้องบวกแล้วล่ะครับผมมาเอาดิใครก็ได้เปิดหน่อยดิสวย สวยโอเคบัตรฝั่งเราเข้าแล้วผมได้เวลากด ulti ครับผม เอาดิเอาดิเอาดิหมดครับผมจังหวะนี้หมดหมดหมดไปหนึ่งดอกครับผมหมดหมดหมดโอ้โอ้ผมนี่แหละหมดโอ้โห โอเคมาเอาใหม่เอาใหม่แก้มือใหม่นะครับคุณผู้ชมโอ้โหห้าวไปนะผมเมื่อกี้หมดเลยนะผมเห็นไหมเมื่อกี้ผมว่าจะเก็บห้าหน่อยเอาเรียบร้อยผมฝั่งเราได้ Dark Slayer นะผมผมว่าจะโชว์เก็บห้าหน่อยนะผมแต่โดนฝั่งเขาเก็บไปหมดเลยนะผมโอเคไม่ไหวนะฮะ มาจังหวะนี้ครับผมได้เวลาจะไปจบเกมกันอีกไหมครับคุณผู้ชมเออใช่คุณผู้ชมที่สำคัญนะครับลอเรียลนะครับผมอย่าลืมออก item tank สักนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันบางมากๆเลยนะครับผม patch นี้นะฮะ ไม่ใช่ patch นี้ดีคือแบบหลังจากมัน nerf มามันกากลงมากเลยนะผมต้องออก item tank สักนิดนึงนะครับผม item ก็ตามนั้นเลยนะผมตามที่ผมขึ้นไว้ให้มุมขวาบนเลยนะผมแต่จังหวะนี้ขอบวกก่อนครับผู้ชมเอาดิขอได้หนึ่ง kill โอ้ได้ assist มาโอเคไม่เป็นไร assist ก็ได้ครับผมจังหวะนี้เฮ้ยบัตมาบัตมาวิ่งดิเอรออะไรอะครับผมหมดดีฝั่งเราหมดโอ้โหโอ้โหหมดเกลี้ยงเกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลยโอเคมาเรียบร้อยฝั่งเขา triple kill ไปนะฮะแวนโอเคมาเดี๋ยวผมไปเคลียร์ creep อ๋อไม่ต้องดีกว่า creep แตกหมดแล้วเอาแล้วนั่นอะไรเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยแล้วเข้ามาดันป้อมเพื่อเพื่อกด ulti เรียบร้อยเข้ามาแบบนี้ผมได้ kill แต่ว่าถอยก่อนเกือบแตก เฮ้ยเพื่ออะไรเมื่อกี้เขาจะมาดันป้อมโอ้โห ใจพวกนายถึงมากๆเลยนะครับผมเข้ามาดันป้อมแบบชิวๆเลยนะฮะ creep ไม่เข้าเลยนะผมสุดยอดไปจริงๆไปเลยนะครับผม มา จังหวะนี้นะครับผม เกมเริ่มมาสิบนาทีแล้วแต่ว่าใจเวลาไปจบเกมกันยังเอ่ยเพื่อนๆผมใจร้อนแล้วเนี่ยอยากจบเกมไวๆอยาก warp โชว์หน่อยนะครับผมมาเคลียร์ creep ก่อนครับผมเอารวยครับผมจังหวะนี้รวยนะฮะ creep เยอะแบบนี้รวยแน่นอนนะครับผมเอาเรียบร้อยได้มังกรมาอีกแล้วนะครับรวยกว่าเดิมนะครับผมมา เคลียร์ creep ไปครับผมต้องหมด creep ชุดนี้ดูดิคุณผู้ชมขนาดเคลียร์ creep นะผมแทบจะไม่ตายนะครับผมโอ้โหน่าสงสารมากๆเลยนะครับผม น่าสงสารจริงๆนะผมเอาเรียบร้อย shutdown แวนไปนะผมสุดยอดโอเค ตัวเต็งฝั่งเขาไปแล้วนะ เอาเอาขอไปบวกหน่อยก็แล้วกันนะผมจังหวะนี้ไม่ดันป้อมไม่ดันป้อมจังหวะนี้ขอบวกหน่อย เอาเรียบร้อยบัตตายอาดูอินเหรออาดูอินกดติไปโอ้โหได้ assist ใหม่แล้วเอาดิอาดูอินต้องได้ผมอะจังหวะนี้อาดูอินได้ผมมาสุดยอดได้มาหนึ่ง kill โอเค จังหวะนี้ผมฝั่งเขาตายหมดครับผมสี่ตัวได้เวลาจบเกมรออะไรครับผม warp สักหน่อยดีไหมเอ่ยเดี๋ยวจังหวะนี้เอาวีระก่อนเอาวีระก่อนวีระต้องได้ผมสักหนึ่งดอกจังหวะนี้เอาดีโอ้ได้ assist มาโอ้โหน่าสงสารได้ assist มาเอา warp หน่อยครับผมจังหวะนี้ warp หน่อยเกมจบเอาแวนแวนเอาแวนดิเพื่อนๆเอาดิเรียบร้อยดูดิได้เอสครับผมเรียบร้อยฝั่งเราชนะเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชม warp โชว์ step เดิมนะผม โอเคนะครับผมใครชอบคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง Funny ch นะครับผมก็ผมไม่ได้หายไปไหนนะผมก็แค่เอ่อหยุดเพื่ออ่านหนังสือสอบแล้วก็เคลียร์งานนะผมเพราะช่วงนี้ใกล้จะปิดเทอมกันแล้วนะผมอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมน้องๆโอเคงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย